บ่อยแล้วครับถ้ามัน
สวัสดีครับวันนี้ครับพบกับปากชมโซล่าเซลล์อีกครั้งนะครับ วันนี้มาติดตั้ง submerse ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ของ LEBENTO อันนี้ ใช้สามแผงครับ สามร้อยสี่สิบ วัตต์สามแผงครับ นี่เป็นฮาฟเซลล์ ของ sunfree ครับ มี LEBENTO เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ น้ำสิบสองคิว ท่อสองนิ้วครับจะหย่อนท่อไปให้ อ่านิ้วครึ่ง บ่อบ่อลูกค้าว่าลึกอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรครับ จะหย่อนไปที่สิบหกเมตรครับ สิบเจ็ดกับตัว submerse นี่น้ำก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ห้าโมง นะครับสิบเอ็ดนาฬิกาตรงเป๊ะ น้ำก็ประมาณนี้ครับ ใช้แผง ของ sunfree ครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์ครับ แรงดันสามสิบแปดครับจุดแปดโวลต์ กระแสที่ แปดจุดเจ็ดเจ็ด แอมป์ครับ ประมาณนี้ของ sunfree ฮาฟเซลล์ครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์ ใช้กับปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ของ LEBENTO อืม เดี๋ยวถ่ายมาเซลกัน นี่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ LEBENTO
ครับ
ในตู้ก็เหมือนเดิมครับเก็บงานเหมือนเดิม
ใช้ได้แล้วตัวต้นได้
เช่นเคย อันนี้ทำงานอยู่ที่ สองพันห้าร้อยครับรอบ
เราก็ถ้ามีกระบอกก็โอเค ประมาณ
แรงดันอยู่ที่เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสองครับนี้ไม่คงที่ครับสวิงไปเรื่อย
กระดับที่ไปขายดีไปเลยครับ
กระแสที่ แปดจุดสาม แปดจุดหนึ่ง ละ กำลังไฟฟ้าที่เจ็ดร้อย สามสิบ สี่สิบก็ประมาณนี้ วิ่งอยู่
เราให้เราเราให้ตอนนี้
LEBENTO ครับ
ได้
โอ้ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับปากชมโซล่าเซลล์ครับ นี่เก็บงานนี่ นะครับป้ายแผง เหมือนเดิม
แต่ก็
เหมือนเดิมครับ
ไปแล้ว
เป็นท่อร้อยสายให้ นี่ ใส่กาวข้างกาว ข้างล่าง
แต่มันนานพอดีเป็นเป็นดันไปนั่น
อืม
เป็นดันไป
ประมาณนี้
อยู่
มา
เกือบสองร้อยเมตร
อืม ท่อนิ้วครึ่งครับ หย่อนไปสิบหกเมตร มันก็จะประมาณนี้ สื่อสารเหมือนเดิม เดิมๆเลย เช่นเคย โครงสร้างก็นี่ครับ แผง โพลีฮาฟเซล ของ sunfree ครับ
ตรงนี้ห้ามไปมา
หนามากครับตัวนี้ หนักด้วย <laughs> กำลังต่อเติมโครงสร้างครับ เราเป็ดว่างั้นครับ อยู่เอ่อ ติดตั้งที่บ้านห้วยเป้าครับ อำเภอปากชมจังหวัดเลยครับอยู่ระหว่างจะไปบ้านห้วยเทียนนะครับ อยู่ทางข้ามมานี่ก็อยู่ทางซ้ายมือ ถ้ามาจากห้วยเป้าก็อยู่ซ้ายมือครับจะไปห้วยเทียน อืม ลูกค้าโทรมาให้ติดตั้งให้ จากปากชมโซลาร์เซลล์ครับ
ห้ามยัง คุณไปความ
จะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างให้นะครับ เบอร์ติดต่อสอบถามได้เลยติดต่อ YouTube นะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่อง YouTube ของเรา
บอฟัง
ก็ลองไปดูรับชมกันดูได้ครับ ช่อง YouTube บริเวณสวน มีสวนยาง ของลูกค้า ก็จะประมาณนี้ครับวิวนู่นภูเขาสวยมากครับวันนี้วิว ลูกค้าได้น้ำแล้วดีใจพอใจแล้วนะครับ บ่อนี้เจาะไม่ค่อยลึกนะครับยี่สิบห้าเมตรเอง แต่ก็ได้น้ำอยู่ มีน้ำใช้อยู่นู่นไหลไปนู่น แยกหย่อนไป ห้าท่อน ตันครับ เราได้น้ำมา วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันครั้งใหม่ครับสวัสดีครับ
ตั้งตัวน้อยใหม่แล้วตัวไข่
ไม่เอาใครมาเลย